สวัสดีครับวันนี้นะครับเรามาพบกับเจ้าตัว Notebook ตัวหนึ่งนะฮะที่มีจุดเด่นหลาย ๆ ด้านเลยนะครับผมไม่ว่าจะเป็น Haptic Collaboration Touchpad นะครับผมหรือว่าจะเป็น Zero Lattice Keyboard นะครับผมแล้วก็ Premium All Metal Design นะครับผมดีไซน์โลหะที่แบบตัวเครื่องสวยงามเลยนะครับผมแล้วก็ตัว Sleek Design ที่มีความเพรียวบางอย่างนี้นะครับผมแล้วก็ตัว Good Battery นะฮะที่ให้แบตเตอรี่ที่ค่อนข้างอึดแล้วก็ใช้งานได้นานนะฮะแล้วก็ High End Display หน้าจอความละเอียดสูงนะครับผมแล้วก็มีการเชื่อมต่อแบบ Wi-Fi 7 แล้วก็ Bluetooth 5.4 ด้วยนะครับผมซึ่งก็ถือว่าเป็นการเชื่อมต่อที่เป็นเทคโนโลยีล่าสุดเลยนะครับผมซึ่งเจ้าตัวนี้เนี่ยก็คือ Dell Latitude 9450 2in1 Convertible ปี 2024 นั่นเองนะครับผมซึ่งแอดมิน V เนี่ยก็ได้ลองจับลองใช้ดูแล้วนะครับก็รู้สึกชอบมากๆเลยนะครับดูมีความพรีเมียมแล้วก็ทำงานได้ดีเลยนะครับผมงั้นเดี๋ยวเรามาดูรอบๆตัวเครื่องกันดีกว่านะครับ สีของเจ้าตัวเครื่องนี้นะฮะเขาก็เป็นสี Magnetize นะครับผมซึ่ง Magnetize เนี่ยก็เป็นแร่โลหะชนิดหนึ่งเนาะก็มีคุณสมบัติคล้ายแม่เหล็กนะฮะก็เขาถือว่าเป็นแร่มงคลด้วยนะฮะในการดึงดูดทรัพย์นะครับผมซึ่งก็ดูเรียบหรูเคร่งขรึมดีนะครับผมและวัสดุที่ใช้เนี่ยก็เป็นโลหะเกือบทั้งเครื่องเลยนะครับผมซึ่งก็มีความหรูหราและแข็งแรงมากนะครับการดีไซน์ตัวเครื่องเนี่ยก็มีความเพรียวบางนะครับผมให้น้ำหนักเบาที่ 1.5 กิโลกรัมเท่านั้นเองนะครับผมซึ่งปกติเนี่ย Notebook ที่ต่ำกว่า 2 กิโลเนี่ยก็จะถือว่าเบาแล้วนะครับซึ่งรุ่นนี้เนี่ยแม้ว่าจะเป็นจอกระจกนะฮะเป็นจอแบบสัมผัสนะครับผมนี่นะครับผมแล้วก็ตัวเครื่องเป็นโลหะเนี่ยก็ยังทำได้เบาอย่างนี้เลยนะครับตัวอะแดปเตอร์ที่แถมมานะครับผมนี่ฮะก็มีขนาดเล็กและก็เบามากๆนะพกพาสะดวกเช่นกันคุณก็ไม่ต้องแบกเครื่องแล้วก็อะแดปเตอร์ที่หนักๆในการเดินทางไปทำงานต่างๆอีกแล้วนะครับ เจ้าตัว Dell Latitude 9450 2in1 เครื่องนี้นะฮะก็จะให้พอร์ตเชื่อมต่อเนี่ยมาเป็น Thunderbolt 4 นะครับผมที่เป็นแบบ Type C เนาะให้มามากถึง 3 พอร์ตเลยนะครับนี่ 2 ตรงนี้แล้วก็มีอีก 1 ตรงนี้นะครับผม ปกติเนี่ยเขาจะให้กันแค่ 2 พอร์ตแต่ตัวนี้เนี่ยให้มา 3 พอร์ตเลยนะครับทำให้การเชื่อมต่อต่างๆเนี่ยได้อย่างมากมายมากยิ่งขึ้นหรือว่าจะต่อ hub เพิ่มเติมเนี่ยก็ได้นะครับเพื่อเพิ่มพอร์ตต่างๆให้มากยิ่งขึ้นได้ครับแล้วก็ยังพอร์ตแต่ละพอร์ตเนี่ยก็ยังเป็น power delivery แล้วก็ display port ด้วยนั่นเองนะครับผม และด้วยความที่เป็น Thunderbolt นั่นเองนะครับก็จะทำให้สามารถที่จะต่อการ์ดจอนะครับภายนอกเพื่อเพิ่มประสิทธิภาพในการทำงานกราฟิกได้นะครับผมไอตัวนี้เนี่ยก็จะมีการ์ดจอภายนอกที่เชื่อมต่อแบบ Thunderbolt ให้เลือกซื้ออยู่มากมายอยู่เหมือนกันนะครับ ในส่วนของตรงนี้นะครับเราก็จะพบกับคีย์บอร์ดนะครับผมที่มีขนาดปุ่มที่ใหญ่นะครับผมก็เป็นการดีไซน์ของเขาเนาะที่ทำให้คีย์บอร์ดเนี่ยมีปุ่มที่ใหญ่ได้นะครับโดยการลดช่องว่างของตัวช่องคีย์บอร์ดออกไปนะฮะทำให้สามารถสัมผัสได้พิมพ์ได้แบบเขาเรียกว่าเต็มไม้เต็มมือยิ่งขึ้นนะฮะแม้ว่าจะเป็นตัวเครื่องที่เล็กนะแต่ว่าคีย์บอร์ดเขาก็ออกแบบมาได้ใหญ่นะพิมพ์ได้ง่ายมากยิ่งขึ้นนะครับผมแล้วก็ในส่วนของข้างๆเนี่ยก็จะประกอบไปด้วยลำโพงนะฮะที่ขนาบซ้ายขวาเลยเป็นแบบสเตอริโอนะครับให้เสียงที่ค่อนข้างดังแล้วก็จะมีลำโพงอยู่ข้างล่างอีกนะครับนี่2ตัวตรงนี้นะครับก็เป็นลำโพงซับวูเฟอร์นะให้เสียงต่ำเนี่ยที่มันสะท้อนพื้นออกมาแล้วก็เสียงจะดีมากยิ่งขึ้นนะครับผมส่วนช่องระบายความร้อนนะครับก็จะมีนะฮะ2จุดเลยนะครับก็คือตรงนี้นะฮะเขามีพัดลม2ตัวเนาะระบายความร้อนให้ค่อนข้างดีแหละตัวนี้นะฮะแล้วก็จะมีตรงนี้ด้วยนะครับนี่ตรงนี้ด้วยนะครับทำให้เราพับจอแบบไหนเนี่ยก็จะไม่เบียดบังนะฮะการระบายความร้อนของเขานั่นเองนะครับผมดูนะฮะ พับแบบนี้ก็ความร้อนออกตรงนี้ได้ด้วยนะครับไม่เบียดบังเลยนะครับถือว่าทำออกมาได้ดีนะครับ หน้าจอของเขานะครับก็มีขนาด 14 นิ้วนะฮะเป็นแบบ IPS นะฮะความละเอียดแบบ Quad HD Plus เลยนะครับผมไม่ใช่ความละเอียดแบบ Full HD ธรรมดานะฮะพิกเซลเนี่ยอยู่ที่ 2,560 พิกเซลคูณ 1,600 พิกเซลเลยนะครับมีความละเอียดที่ค่อนข้างสูงแล้วก็มีการ coating หน้าจอเนี่ยป้องกันแสงสะท้อนเนี่ยมาได้ดีเลยนะครับผมความสว่างของจอสูงสุดอยู่ที่ 500 nit นะครับผมโอ้ถือว่าให้จอมาที่สว่างดีมากๆเลยนะครับเพราะว่าปกติ Notebook ทั่วไปเนี่ยจะสว่างอยู่แค่ 250-300 nit เท่านั้นเองนะฮะแต่รุ่นนี้เนี่ยให้จอความสว่างมาอยู่ที่ 500 nit นะฮะสู้แสงได้ดีเลยทีเดียวนะครับนำไปใช้งานนอกสถานที่เนี่ยได้อย่างสบายเลยครับเห็นได้ชัดเจนดีนะครับผมโทนสีของจอที่ได้เนี่ยก็ถือว่ามี contrast ที่ดีนะครับผมแสดงผลของความสว่างและความมืดเนี่ยได้ระดับดีนะครับเรารวมๆนะก็ถือเป็นจอที่ดีมากๆนะครับจุดสังเกตอย่างหนึ่งก็คือหน้าจอเนี่ยมี refresh rate เนี่ยอยู่แค่ 60 Hz เท่านั้นเองนะฮะยังไม่ใช่จอแบบพวก gaming 75 Hz ขึ้นไปเพราะว่าเครื่องนี้เนี่ยเน้นทางด้าน business นั่นเองครับเน้นการจัดการพลังงานที่ทำให้ใช้งานได้อย่างยาวนานหากว่าจอเนี่ยมี refresh สูงนะฮะก็จะกินแบตมากขึ้นนั่นเองนะครับผม หน้าจอเนี่ยก็รองรับการ touch ได้ค่อนข้างดีเลยนะครับการย่อขยายตุ๊บปั๊บเนี่ยได้อย่างรวดเร็วเลื่อนจอเนี่ยได้อย่าง smooth ทันใจดีนะครับถือว่าเป็นจอสัมผัสที่ทำงานได้ค่อนข้างดีมากๆเลยครับ หน้าจอของเจ้าเครื่องนี้นะฮะก็สามารถใช้ดูมัลติมีเดียเนี่ยได้ดีเครื่องหนึ่งเลยนะฮะไม่ว่าจะเป็นการดูวิดีโอ YouTube Netflix ดูซีรีส์ต่างๆเนี่ยก็ดูได้สบายตาและก็ยังมีลำโพงเนี่ย4ตัวนะครับ2ตัวที่ให้เสียงทุ้มต่ำเนาะแล้วก็2ตัวสำหรับเสียงกลางและสูงเนี่ยลำโพงเสียงดีมีมิติมากๆเลยนะครับทำให้เราสามารถที่จะได้รับฟังเสียงที่ดีไม่แพ้ลำโพงบลูทูธดีๆตัวหนึ่งเลยนะครับผมแล้วก็เวลาไปข้างนอกเนี่ยแทบไม่ต้องพกลำโพงเลยนะครับเนี่ยเพราะว่าเสียงจากลำโพงเครื่องเนี่ยมันดีอยู่แล้วนะครับแถมก็ให้ความดังได้ดีมากๆเลยนะครับผมสามารถเปิดในที่ outdoor ได้ยังแบบได้ยินเสียงสบายๆเลยนะครับเอาละครับหากสงสัยว่าเสียงมันดีอย่างไรก็ลองมาฟังเสียงจากเจ้าตัว Dell Latitude 9450 2in1 ตัวนี้กันดูครับ
Let me, let me, let me get that hit me all night. Oh, baby girl ฉันจะทำให้เธอ I'm gonna make you scream like oh.
Here, reel in the fish, will you?
Okay, <laughs> sure. Oh, wow. Oh, it's strong.
All right, you can do this. If it's biting you good, just reel it in in spurts.
<laughs> I don't want to lose it.
Even if you do,
เจ้า Dell Latitude 9450 2in1 เครื่องนี้เนี่ยสามารถที่จะปรับการทำงานได้ถึง 4 โหมดเลยนะฮะ โหมดแรกก็ Notebook ธรรมดานี่แหละฮะที่เราจะพิมพ์งานได้คล่องแคล่วนั่นเองนะครับผมหรือว่าจะเป็นเต็นท์โหมดนะครับผมนี่แบบนี้นะครับ เราก็วางนะฮะก็ถือว่าใช้งานได้ดีนะครับผมในการ Presentation หรือว่าในการประชุมงานต่างๆนะฮะหรือว่าจะเป็น Stand Mode ก็วางอย่างนี้ ไปนะครับผมนี่ก็ทำงานได้ดีเช่นเดียวกันนะฮะหรือว่าจะพับลงมานะครับแล้วก็เป็น tablet mode อย่างนี้ก็ได้นะครับผม tablet mode เนี่ยเราก็สามารถที่จะใช้ touch screen นะฮะเลื่อนหรือว่าพิมพ์คีย์บอร์ดต่างๆได้นะครับผมนี่แล้วก็ย่อขยายของมันนะฮะก็ถือว่าทำได้เร็วดีนะครับผมเลื่อนต่างๆเนี่ยทำได้เร็ว นะครับผมก็ถือว่าเป็นอีกโหมดหนึ่งที่แบบว่า ใช้งานนะครับเคลื่อนย้ายไปมาได้สะดวกนั่นเองนะครับถือว่าทำให้การใช้งานของเราเนี่ยยืดหยุ่นหลากหลายดีนะครับตัวบานพับของจอเนี่ยก็มีความแข็งแรงนะฮะเป็นโลหะนะครับผมไม่งอกแงกนะครับพับไปตรงไหนเนี่ยก็อยู่อย่างนั้นเลยนะครับผมนี่ไม่มีแบบตกลงมาหรืออะไรนะฮะถือว่าทำงานได้ดีแข็งแรงดีครับ กล้องของเจ้า Dell Latitude 9450 2in1 ตัวนี้เนี่ยก็ให้กล้องมาความละเอียดสูงนะครับอยู่ที่ 1080p หรือว่า Full HD นั่นเองนะครับหลังจากที่เราต้องใช้กล้องความละเอียด 720p มาอย่างยาวนานหลายปีนะครับตัวนี้ก็ถือว่าเป็นกล้องที่ให้ความละเอียดได้ดีแล้วก็ประกอบกับการใช้งานแอปต่างๆเนี่ยช่วยในการปรับกล้องอัตโนมัติเพื่อให้ประสิทธิภาพออกมาดีที่สุดด้วยนะครับใช้ประชุมออนไลน์ภาพต่างๆก็ดูชัดเจนมากยิ่งขึ้นนะครับแล้วก็มีไมโครโฟนแบบ Dual Array นะครับทำให้การประชุมออนไลน์เนี่ยมีคุณภาพเสียงชัดเจนและยังนำมาใช้กับการสแกนหน้าได้ด้วยนะครับแล้วก็ที่ปุ่มเนี่ยก็จะมีตัวสแกนลายนิ้วมือนะครับสำหรับใช้ล็อกอินกับ Windows Hello ได้นะครับเพื่อเพิ่มความปลอดภัย Security ระดับสูงนั่นเองนะครับผม ตัวคีย์บอร์ดนะครับก็มีขนาดใหญ่นะครับให้ feedback ในการกดที่ดีนะครับพิมพ์ได้อย่างรวดเร็วแล้วก็สะดวกขึ้นเยอะเลยนะฮะไม่ว่าการจะเป็นการพิมพ์งานเยอะๆนะฮะตอบอีเมลเยอะๆเนี่ยผมก็ชอบคีย์บอร์ดตัวนี้มากเลยนะครับ feeling การใช้งานเนี่ยถือว่าโอเคเลยนะครับใหญ่แล้วแบบเต็มไม้เต็มมือเลื่อนขึ้นเลื่อนลงใช้พิมพ์ดีนะครับผมที่คีย์บอร์ดเนี่ยก็มีไฟที่ให้ความสว่างด้วยนะครับปรับได้หลายระดับอยู่นะฮะไฟเป็นสีขาวแล้วก็เห็นได้ชัดเจนสว่างสบายตาดีครับจุดเด่นอีกอย่างหนึ่งเลยนะครับคือตัว touchpad แบบ haptic นะครับผมตัวนี้เนี่ย touchpad เนี่ยมันจะมีการตอบสนองการสัมผัสนะพื้นผิวมันเนี่ยแบบเหมือนกันเลยตรงนี้นะครับเพราะว่ามันไม่ได้ใช้แบบว่าการแบบกดลงไปแล้วนะครับมันกดแล้วมันจะรู้สึกได้ว่ามันตึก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 เนาะตรงนี้เนี่ยมันจะรู้สึกว่าเรากดนะครับแต่ว่ามันไม่ได้กดถูกกดลงไปฉะนั้น ถ้าเวลาปิดเครื่องนะมันก็จะกดไม่ได้นะครับ เพราะว่ามันสั่นให้รู้ตอนเปิดเครื่องนั่นเองนะฮะแล้วก็พอเรากดลงไปเนี่ยมันก็จะเหมือนกดปุ่มคลิกนะลากได้ ซึ่งก็ทำให้การใช้งานเนี่ยสะดวกมากยิ่งขึ้น แล้วก็ touchpad เนี่ยมีขนาดใหญ่มากเลยนะฮะลากอะไรเงี้ยได้ค่อนข้างยาวเลยนะครับผมการสัมผัสก็เลยลื่น smooth นะฮะลากได้อย่างรวดเร็วทันใจดีนะครับและในส่วนของ touchpad ตัวนี้นะฮะก็ยังมีปุ่มอำนวยความสะดวกเพิ่มมาให้อีก 4 อย่างนะครับในกรณีที่เราใช้ประชุมออนไลน์นะฮะมันก็จะมีไฟขึ้นมาเนาะทำให้การทำงานเนี่ยได้อย่างรวดเร็วนะครับ ไม่ว่าจะเป็นปุ่มเปิดปิดกล้องนะฮะปุ่มแชร์หน้าจอ ปุ่มเข้าแชทแล้วก็ปุ่มเปิดปิดเสียงไมค์นะฮะทำให้สะดวกในการใช้งานประชุมออนไลน์มากขึ้นเยอะเลยทีเดียวครับ เจ้า Dell Latitude 9450 2 in 1 เครื่องนี้เนี่ยก็เลือกใช้ขุมพลังจาก Intel Core Ultra นะฮะที่มี AI นะครับเป็น gen ล่าสุดเลย มี 3 CPU ให้เราเลือกได้ดังนี้นะครับ ก็คือตัว Intel Core Ultra 5 125U นะฮะความเร็วสูงสุดเนี่ยจะอยู่ที่ 4.3 GHz นะฮะแล้วก็ Intel Core Ultra 5 135U นะครับผมความเร็วสูงสุดเนี่ยอยู่ที่ 4.4 GHz นะฮะแล้วก็ Intel Core Ultra 7 นะครับผม 165U นะครับผมความเร็วสูงสุดอยู่ที่ 4.9 GHz เลยนะครับผม ซึ่งเราเลือกได้สูงสุดอยู่ที่ Core Ultra 7 165U เนี่ยแหละครับผมซึ่งก็จะมี P Core สำหรับการทำงานที่ใช้งานหนัก แล้วก็ตัว E Core สำหรับการใช้งานทั่วไปนะฮะและแน่นอนเลยมีตัว NPU ที่ใช้คำนวณด้าน AI อยู่ด้วยนั่นเองนะครับการ ทำให้การทำงานต่างๆเนี่ยทำได้อย่างรวดเร็ว คุณจะสามารถใช้งานดูเว็บแอป Office Word Excel ได้อย่างสบายๆ ใช้งานกราฟิกนะฮะหนักๆ ก็ทำได้อย่างลื่นไหลไม่ติดขัด หรือว่าตัดต่อวิดีโอแบบ Full HD เนี่ยถือว่าลื่นๆเลยนะครับผม ตัวทดสอบ Benchmark นะฮะ ตัว Cinebench 2024 ได้คะแนน Single Core อยู่ที่ 104 นะครับผม แล้วก็ Multi Core 595 คะแนนฮะ ซึ่งก็ถือว่าทำได้ดีนะครับผม ตัวแรมที่เขาให้มานะฮะ ก็จะเป็นแบบ on board สามารถเลือกได้ 3 ขนาดนะฮะ จะเพิ่มเองไม่ได้เนาะ แต่ว่าแรมที่ให้มาเนี่ยเป็น LPDDR5X นะฮะ ติดมาให้ใช้งานแบบ Dual Channel ได้ด้วยนะครับ ขั้นต่ำที่มีให้เลือกก็คือ 16 จิกนะครับผม คุณอาจจะเลือกใช้ 32 จิกหรือว่า 64 จิกก็ได้นะครับผม เพราะว่าคุณเลือกได้ตอนซื้อนะฮะ ก็อยากแนะนำให้เลือกเยอะที่สุดตามที่ต้องการเลยนะฮะ เพราะมันจะเพิ่มเติมทีหลังไม่ได้นะครับผม เจ้าตัวฮาร์ดดิสก์เนี่ยก็จะเป็นแบบ M.2 นะครับผม 2230 Gen 4 PCIe NVMe นะครับผม มีให้เลือก 4 ขนาดเลยนะครับ ก็คือ 256 GB 512 GB 1 TB หรือว่าถ้าใครอยากได้ใหญ่มากๆเลย2 TB เนี่ยก็มีให้เลือกได้นะครับผม หรือว่าคุณจะสามารถเอาไปเปลี่ยนเองภายหลังเนี่ยก็ได้นะครับในส่วนของฮาร์ดดิสก์นะครับ ในส่วนของการเชื่อมต่อนะฮะเจ้า Dell Latitude 9450 ตัวนี้เนี่ยก็ให้เทคโนโลยีล่าสุดมาเลยนะก็คือตัว Wi-Fi 7 นะฮะแล้วก็ Bluetooth 5.4 นั่นเองนะครับ ใช้งานเชื่อมต่อได้เร็วมากๆ ราบรื่นแบบสบายๆเลยฮะ แล้วก็ยังมีตัวเลือกในการสั่งซื้อเพิ่มนะฮะ ถ้าใครอยากได้การเชื่อมต่อแบบใส่ซิมได้นะครับ ก็ไม่ต้องง้อ Wi-Fi ในการออกไปใช้งานข้างนอกเลยนะครับผม แบตเตอรี่ที่เขาให้มานะฮะก็มีขนาดอยู่ที่ 60 วัตต์ hour เลยนะฮะก็ถือว่าให้มาเยอะเหมือนกันนะครับทำได้ดีเลยนะครับหากใช้งานทั่วๆไปปรับกลางๆเนี่ยสามารถใช้งานได้ยาวนานถึง 10 ชั่วโมงขึ้นไปเลยทีเดียวนะครับผมแบตเตอรี่ที่ใช้ได้อย่างยาวนานเนี่ยมันก็ทำให้เราเนี่ยไม่ต้องกังวลเรื่องการต้องไปชาร์จบ่อยๆนะฮะสามารถเอาไปใช้ข้างนอกเนี่ยได้อย่างสบายใจเลยนะครับหรือว่าถ้าคุณจะชาร์จนะฮะก็ยังมีระบบ Express Charge นะครับผมชาร์จเร็ว 60 วัตต์ที่เขาแถมมาให้นะฮะทำให้การชาร์จเนี่ยได้เร็วมากยิ่งขึ้นอีกด้วยนะครับเจ้า Dell Latitude 9450 2in1 ตัวนี้ก็มากับ Windows 11 Pro ซึ่งก็ถือว่าเป็น Windows ที่ให้ฟีเจอร์และฟังก์ชันเยอะที่สุดนั่นเองนะครับแล้วก็มีซอฟต์แวร์ด้านความปลอดภัยหลายๆตัวที่ Dell ให้มาด้วยนะฮะก็ขึ้นอยู่กับว่าคุณต้องการใช้แอปไหนบ้างนั่นเองนะครับผมในส่วนของด้านการ Support Service เนี่ย Dell เนี่ยก็มีชื่อเสียงในด้านนี้มานานนะฮะการ Support ต่างๆที่ โดนใจผู้คนเนาะขึ้นอยู่กับว่าตอนคุณซื้อเนี่ยคุณอยากเลือกซื้อแบบไหนนะฮะมีตั้งแต่ 1 ปีถึง 5 ปีให้เลือกเลยทีเดียวนะครับทั้ง On-site Service มาบริการถึงที่เลยนะฮะหรือว่าจะรีโมทเข้ามา Service ก็มีให้เลือกได้ครับผมเจ้าตัว Dell Latitude 9450 เครื่องนี้นะฮะก็จะเหมาะกับผู้ที่ต้องการเครื่องที่ดูดีนะครับผมแข็งแรงต้องการประสิทธิภาพการทำงานที่ดีนะครับผมในการทำงานแบบมืออาชีพ ใช้งานง่ายมีทัชสกรีนนะฮะแล้วก็พกพาได้สะดวกนะครับเหมาะกับผู้ใช้งานได้หลากหลายกลุ่มเลยนะครับผมโดยเฉพาะผู้ที่ต้องการ Notebook ที่มีความยืดหยุ่นสูงเนาะสามารถปรับการทำงานได้ใช้ได้แบบหลายแบบนั่นเองนะครับหากใครหาคุณสมบัติแบบนี้อยู่ Dell Latitude 9450 2in1 เครื่องนี้ก็จะเหมาะกับคุณนะครับที่เหลือก็แค่คุณไปเลือกสเปคของเครื่องที่ถูกใจนั่นเองนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับ iCareUphone ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับพบกันใหม่ในคลิปหน้าครับสวัสดีครับ
Welcome to a work experience that brings sensation to your fingertips and lets you be heard and seen like never before. Feel your impact in every step. And effortlessly hone your productivity. Latitude 9450 2in1 brings your work closer to you.